อุ้ยสามีเก็บขวด เก็บชิงหน้าวารุตาไปได้ยังไง นี่ค่ะ3 บาทเลย3 บาท3 บาทเก็บเลยจ้า สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้หิมะตกค่ะ เต็มไปหมดเลย มุมนี้ขาวไปหมดเลยค่ะ วันนี้ไปกันค่ะ ไปเดินเก็บขวดท่ามกลางหิมะกัน แล้วมุมแบบนี้นะคะ เป็นมุมที่เจ้าของบ้านจะต้องดูแล ไม่ให้มีหิมะปกคลุมเพื่อป้องกันการลื่นล้ม ถ้าเกิดมีการลื่นล้มเกิดขึ้น เจ้าของบ้านจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะคะ ถนนขาวไปหมดเลยค่ะ ลุยกันเลยท่ามกลางหิมะ ว่าวันนี้วารุตาจะได้ขวดสักเท่าไหร่ ขอให้เราได้เจอแจ็คพอตรัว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  วารุตาให้ดูรถคันนี้ไม่รู้ใครมาเขียนเป็นรูปหัวใจเอาไว้ค่ะ จากพื้นที่เป็นหินตอนนี้ปกคลุมด้วยหิมะขาวไปหมดเลยค่ะ ชายหนุ่มเดินดีๆ เดินย่อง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 แล้วค่ะ <laughs> ก็ไม่ได้ใส่รองเท้าหิมะใส่แต่รองเท้าธรรมดาเดินย่องย่องย่องแยงแยง หิมะตกขาวไปหมดเลยค่ะ บรรยากาศแบบนี้แน่นอนค่ะ ต้องแต่งตัวให้อุ่นแล้วก็ไปพร้อมกับวารุตาด้วยกันไปเก็บขวดด้วยกันค่ะ นี่คือ บนสะพานที่เราเดินทุกวันตอนนี้หิมะปกคลุมขาวไปหมดเลยค่ะวารุตาเตะดูนี่ หิมะเต็มไปหมดเลยค่ะ เดินดีๆชายหนุ่ม หนาอย่างหนามากเลยค่ะวันนี้หิมะ ล้วนๆเลย เดินต้องระวังมากๆเลยนะคะ ถ้าลื่นแล้วก็อันตราย หกล้มแขนหักขาหักกันเลยทีเดียวค่ะ นี่คือร่องรอยรอยเท้าของผู้คนที่เดินเหยียบย่ำไปมาค่ะ บันไดแบบนี้ต้องเดินอย่างระมัดระวังมากๆเลยค่ะ แม้กระทั่งถังขยะยังหนาวเลยค่ะ วรุตาเจอ9 บาทท่ามกลางหิมะแบบนี้ขอเก็บก่อนค่ะ กิ่งไม้ใบไม้ ว้าว ขาวไปหมดทั้งเมืองเลยค่ะ ดูนี่ ขาวไปหมดเลย ว้าวว้าว นี่ค่ะ บรรยากาศ จะดูแปลกไปเลยนะคะ แปลกตาไปมากๆเลย จากที่เคยเห็น แบบอย่างอื่น พอมาดูวันนี้ มันแปลกตาและขาวแล้วก็สว่างไปหมดเลยค่ะ ไม่มืดเหมือนกับปกติแล้วนะคะ วันนี้วรุตาได้เห็นขวดชัดเจนแน่นอนเลยค่ะ ก็ให้วรุตาได้เจอแจ็คพอตรัวๆท่ามกลางหิมะขาวไปหมด นู่นสามี หิมะตก ตกนิดๆมาอีกแล้วค่ะ หิมะขาวไปหมดเลยค่ะ มาเล่นหิมะ หรือมาเก็บขวดท่ามกลางหิมะกับวารุตาด้วยกันค่ะ วันนี้มาเล่นหิมะกับวารุตาด้วยกันค่ะ เมื่อกี้เจอคุณลุงใจดีให้วารุตามา4 ขวด โชคดี มีเด็กมาเล่นหิมะกันด้วยนะคะ นู่นกลุ่มนู้นค่ะ มากันค่ะ มา เล่นหิมะกับวารุตาด้วยกันวันนี้ ร้านขายกาแฟ ร้านขายยา บรรยากาศหิมะล้วนๆเลยค่ะวันนี้ มีเด็กปั้นไอ้ snowman นี่ค่ะ snowman หิมะเริ่มตกลงมาอีกแล้วค่ะ เด็กๆกำลังเล่นหิมะกันใหญ่เลยค่ะ จากที่เราเคยดูแล้วมันมืดครึ้มตอนนี้จะขาวไปทั่วเลยค่ะ ดูตรงหลอดไฟนะคะหิมะตกลงมาเบาบางมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปส่งขวดกันรอบแรกก่อนนะคะวันนี้ผลไม้ไม่มีเลยค่ะหน้าห้าง เก็บเข้าไปไว้ข้างในกันหมดแล้วค่ะ โหหิมะ บรรยากาศสดชื่นน่าเล่นจังเลยค่ะอยากจะนอนกลิ้งอยู่บนหิมะเต็มไปหมดวรุตาให้ดูย้อนอีกทีนะคะ ขาวทั่วไปหมดเลยค่ะ ไปส่งขวดกันก่อนเลยค่ะ วรุตาได้มา1ยูโร65แล้วก็เครื่องก็เต็มแล้วก็มีขวดที่เจอในถังขยะด้วยนะคะเดี๋ยววรุตาจะเอาไปคืนที่ข้างหลังห้างกันค่ะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยเอาเงินไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์นะคะไปกันเลยค่ะ ได้มาอีกแล้ว65เซนไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ ท่ามกลางความหนาวเย็นวรุตาได้มา2ยูโร30เซนต์ค่ะนี่ค่ะ เงินของวรุตา อยากให้ขาวแบบนี้ทุกวันเลยค่ะเพราะว่าวรุตาจะได้เห็นขวดแบบชัดเจนแล้วก็จะได้ไม่มืดอีกต่อไปค่ะเดี๋ยววรุตาไปดูตรงป้ายรถเมล์นิดหนึ่งนะคะขอให้วรุตาได้เจอแจ็คพอตรัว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  ว้าววรุตาเจอ3บาทขอเก็บก่อนค่ะนี่ค่ะ3บาทของวรุตา ไปค่ะไปลุยกันต่อ ท่ามกลางความขาวสะอาดบริสุทธิ์ของหิมะในวันนี้ค่ะ ลุยกันต่อเลยค่ะ เดินก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะที่จะแฉะอย่าไปเดินนะคะเดี๋ยวลื่นค่ะ บรรยากาศวันนี้สุดยอดมากๆเลยค่ะ วรุตาชอบบรรยากาศที่หิมะตกแบบนี้คือไม่เปียกไม่แฉะ เป็นหิมะแบบแห้งๆ คือไม่ใช่หิมะฝนนะคะ ถ้าเป็นหิมะฝนนั่นก็คือฝนตกลงมาด้วย แล้วก็หิมะลงมาด้วยแบบนั้นเปียกแฉะ ไม่น่าเดินเลยค่ะ แต่วันนี้สดชื่นจังเลยค่ะ เวลาเราเดินเหยียบลงไปก็จะได้ยินเสียงแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราเดินเหยียบอยู่บน หิมะ ซึ่งความเข้มข้นของเขาจะยังไม่แน่นเวลาเหยียบไปเหมือนกับเป็นการตอกย้ำ เสียงก็จะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแบบนี้ค่ะ สามีเจอเงิน โอ้ยโชคดี นี่เท่าไหร่เนี่ย โอ้ย โอ้ย มือหยิบไม่ได้2 เซนค่ะ 2 เซน ได้เงินโชคดีท่ามกลางความหนาวเย็นแบบนี้2 เซนค่ะ สามีเดินไปนู่นละ ทุกอย่างวันนี้ดูขาวดูสว่างไปหมดเลยค่ะ แม้กระทั่งมุมมืดเมื่อก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ขาวค่ะ มาค่ะ มาเดินกับเราด้วยกัน มาเดินเก็บขวดท่ามกลางหิมะแบบนี้สดชื่นมากๆเลยค่ะ ไปดูกันที่ป้ายรถเมล์ค่ะ วันนี้จะมีขวดให้กับวารุตาไหม ขาวไปหมดเลยค่ะ โอ้ยวารุตาโชคดี นี่ 3 บาทขอเก็บก่อนค่ะ ความขาวของหิมะทำให้วารุตาได้เห็นอะไรสว่างและก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ไปลุยกันเลย วันนี้ขอให้วารุตาได้เจอแจ็คพอตรัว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 
เดินไปบนเส้นทางชีวิต ก้าวไปตามแนวคิด ด้วยความเชื่อมั่น พ่อเราเคยสอน ไว้วันวานตั้งอยู่บนพื้นฐาน พึ่งพาตนเอง ขับกล่อมบรรเลง เพลงชีวิต
นี่คือลานจอดรถค่ะ
เรา
อดีตเคยมืดครึ้มมองอะไรก็ไม่เห็นรถก็เต็ม แต่วันนี้ ขาว สว่าง
เรามีป่าเป็นของเราเอง
ว้าว
ธรรมชาติร้องเพลงตามสายลม
พื้นปูพรมไปด้วยสีขาว
ปลูกผัก
ขาวสว่างเต็มไปหมดเลยค่ะ
สวนครัวรอบบ้าน องุ่นเบ่งบาน เบอร์รี่มีมากมาย
ความมืดมิด
อิ่มเอมหัวใจ
โดนสีขาวบดบังทำให้ดูสว่างไปทั่วหมดเลยค่ะ
ฟ้าวันใหม่ อัพชีวิตพอเพียง
ดูนี้นะคะ วรุตาเหยียบบึ้ม นี
คือชี่วิตง่ายๆของวารุตา
ขอประทับรอยซะก่อน โอ้ยสุดยอด สุดยอดมากๆเลยค่ะ อุ้ยสามีเก็บขวด เก็บจริงหน้าวรุตาไปได้ยังไง นี่ค่ะ3 บาทเลย3 บาท 3 บาทเก็บเลยจ้า
ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา
ป้ายรถเมล์ไม่มีขวดไม่มีกระป๋องให้วารุตาเลยค่ะ
มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้าง
มองแต่ไกลไม่เห็นเลยค่ะ
รอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป เราใช้
ป้ายรถเมล์ไม่มีแต่มุมนี้มีค่ะ
ธรรมะสอนตน
วารุตาขอเก็บก่อนนะคะนี่ค่ะ3 บาท เดินกันต่อเลยค่ะ
แสงแดด ดอกไม้สายน้ำงดงาม
บรรยากาศแบบนี้นะคะ การเดินทางบางครั้งก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่
ในธรรมชาติสร้าง ชีวิต
ผู้คนส่วนใหญ่ถ้า
บนเส้นทางสายกลาง
เป็นไปได้เขาอยากอยู่บ้านมากกว่าค่ะ
มีเพื่อนเคียงข้าง ชื่อพึ่งพาตนเอง
แต่สำหรับวารุตา ขอออกมาเก็บขวดท่ามกลางหิมะแบบเนี้ย
ชีวิตจึงบรรเล
ก็เป็นความสุขแล้วก็สวยงามไปอีกแบบนึงค่ะ
ง บทเพลง ชื่อความพอเพียง ร้องเพลงสุดเสียง
ร้านนี้เขาปิดเลยนะคะปกติจะเปิดมีคนอยู่ด้านใน
บทเพลงพอเพียง
วันนี้ไม่มีใครมานั่งเลยค่ะ
ของ วารุตา
ขนาดเก้าอี้วรุตาให้ดูนี่ ยังเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ ดูชายหนุ่มคนนี้นะคะเขากำลังถอดเสื้อจะอาบน้ำค่ะ
ขวดพลาสติก มากมาย
เธอไม่ต้องถอดแล้วนะหนาวใส่เสื้อซะ
ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา
แล้วเธอคนนี้ก็ไม่ต้องนั่งคอย กลับบ้านไป
มิตรภาพ
หนาว
ตา
ก็เป็นรูปทหารที่เขาปั้นเอาไว้ค่ะ
ไม่เคยอ้างว้าง มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ
โอ้ยวารุตาเจอ3 บาทขอเก็บก่อนค่ะนี่ค่ะ
บอกกับตัวเองเรื่อยไป
3 บาท3 บาท
เราใช้
เก็บกับเก็บนี้เลย3
ธรรมะสอน
บาท ถึงคราวที่ต้องไปส่งอีกรอบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะคะ ว่ารอบนี้วารุตาจะได้สักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราค่อยมารวบรวมเงินกันนะคะ ขนาดหนาวๆแบบนี้วารุตาก็ยังได้เรื่อยๆเลยค่ะ
แสงแด ด ดอกไม้สายน้ำ
อุ้ย ร้านขายพิซซ่าร้านนู้นปิดแล้วเหรอคะเนี่ย
ก็งดงาม ด้วยธรรมชาติสร้าง
อุ้ยดูร้านขายเสื้อผ้า อุ้ยโดดเด่นมากๆเลยค่ะวันนี้
ชีวิต หนทางสายกลาง
ร้านนู้นวรุตาให้ดูก็เป็นร้านอาหารอิตาลีนะคะ
มีเพื่อนเคียงข้าง ที่พึ่งพาตนเอง
ของชาวอิตาเลียนค่ะ
ชีวิตจึงบรรเลง บทเพลงชื่อความพอเพียง
ถึงห้างแล้วค่ะ
ร้องเพลงสุดเสียง บทเพลงพอเพียง ของวารุตา
ได้มาแล้วค่ะ 32 เซนนี้ไปขึ้นเงินกันเลยค่ะ ได้มาอีกแล้วค่ะ32 เซน ดอกไม้ประเภทหัวมากันเต็มเลยค่ะ2 ยูโร 60 เซนนั่นก็คือแบงค์ร้อยค่ะ วารุตาได้100 บาทกลับบ้าน แบงค์แดงๆท่ามกลางหิมะขาวๆในวันนี้เยี่ยมยอดไปเลย ไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะได้แบงค์ร้อยกลับบ้าน เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงาม แล้วเราก็ได้รางวัลแบงค์แดงกลับบ้านด้วย สุดยอดสุดๆไปเลยค่ะวันนี้ วรุตาก็อยากให้คลิปนี้เป็นคลิปแห่งความสุขของทุกๆท่านด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ไปกันค่ะ ได้แบงค์ร้อยแล้วกลับบ้านกัน วรุตาจะกอบหิมะแล้วก็ไปเฟี้ยงแฟน นี่ค่ะ เอาไปเฟี้ยงเขานู่น นี่ค่ะ ไม่โดน เสียดายไม่โดนค่ะ โดนก็โดนนิดเดียว เสียดายจัง วันนี้เราไม่ได้เดินอยู่บน ปูนนะคะ เราเดินอยู่บนปุยนุ่นสีขาวค่ะ เดินไปก็นุ่มเท้าเหลือเกินค่ะ นี่ชายหนุ่มประทับตา ไหน เบอร์ยี่ห้ออะไรของเธออุ้ย นี่ของชายหนุ่ม นี่ทับอีกแล้ว นี่ ว้าว นี่ของวารุตา นี่ โอ้โห ไม่ได้ลงลายเลยของสามีนี่ลายทุกอย่างของวารุตาไม่ได้ลงลายเลยค่ะ ไปค่ะ กลับบ้านกัน กลับไปดื่มชาอุ่นๆพร้อมกับผ้าผวยอุ่นๆกันที่บ้านค่ะ เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้าอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย